สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มาจ้ามากินข้าวเปียกน้ำยายติ๋วจ้าทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกจ้า มาค่ะมาต้มข้าวเปียกฮ้อนๆจ้า ยามมื้อแลงก็กินได้ได้ย่ายยามมื้อเช้าก็กินได้ยามมื้อแลงก็กินได้ของมักจ้า อืมยายติ๋วสายเส้น <laughs> อืม มาค่ะมา เผ็ดๆเลยใส่พริกเผามื้อนี้พริกต้มบ่มีจ้ะ ยายกินกินขนมลดความสวยแล้วได้อจ้ะเด้อ ข้าวเปียกเส้นลาวจ้ะนี่จ้ะ คล้ายๆข้าวเปียกเส้นโบราณเฮาเลย แซ่บ ต้มเองนะคะ แต่ว่าเส้นซื้อจ้ะ ตลาดโพไซ เส้นลาว นี่จ้ะ ออกเปรี้ยวนิดนึงแซ่บยายยายติ๋วเอาผง เอาผงไอ้ มาม่าต้มใส่นี่กินยามมื้อแลงจะมีกับแก่ห้องน้ำรสจ้ะ <laughs> อันนับเอาเด้อเลยไก่ออกละ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้ยายติ๋วพากินเส้น เพราะลูกเขาซื้อขาหมูมาต้มไว้สองกิโล <laughs> บ่กินข้าวก็ได้ขอให้ได้กินเส้นยายติ๋วหั่น หน้าสดๆ <laughs> มึงห้อย แพ้แมสจ้ะน้ำข้างน้ำดังดังจ้ะ เผ็ดเด้อค่ะ สียังสิละเผ็ดเผ็ด ต้มฮ้อนๆพร้อม ยายติ๋วก็สิกินให้มึงจักห้านาทีเด้อค่ะเด้อ ให้กินมึงห้านาที เพราะว่ายายติ๋วจะมีแนวแหน <laughs> ขาหมูน่ะ บ่ตรงเล็บเด้อจ้ะตรงขา มาเด้อค่ะเด้อสายเสร็จน้ำกันจ้ะยายก่อนยายสอน
저는
ของแซ่บของมัก
난 연예인을 잘 몰라서 나 좋아해 진짜.
แซ่บจ้ะแซ่บ ท่านได้หูบได้สดฮ้อนๆมีแห้งโลดจ้า
난 드라마 생각해본 적이 없는데. 그러니까 드라마 보면
อากาศฮ้อนฮ้อนบ้านเฮามื้อนี้ จ้ะมาคำโอโอ อืม ฮ้อน ร้อนร้อนร้อน ต้มแล้วก็กินเลย
갈수록 점점
เบิดได้จ้ะถ้วยนี่ ยายติ๋วก็จะสดหมดนี่แหละห้านาทีแหละ มันสิยาวเนาะค่ะเนาะอืมขอจบคลิปแต่ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุก subscribe นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายติ๋วจ้าบ๊ายบาย love ๆทุกคนนะคะ